ให้ทำมาเลขตัว
ย้านคือกันเด้
มันจะอย่าไป
ได้แล้วโอเค
สวัสดีครับแม่ดวงครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
จ้ะโอ้ยเมื่อคืนนี่เจอผีลูกค้าที่แม่ดวง เป็นจังไดลักษณะ
เจอ บ่บ่บ่ทันได้หลับเลย
อืม
เอาลูกตอนว่าหลับตัวนี่ว่าน
นอนบ่หลับแมันบ่เมื่อคืน
เมื่อคืนเป็นนอนบ่หลับ
ฝัน
เป็นจังได
เป็นเมื่อยเป็นจั่งใดเป็นหายหายใจบ่ อั่น สะดวกนะ
อืม
ครับ
หายใจบ่เต็มอิ่มก็เลยเป็นนอนบ่หลับ
หรือเป็นน้ำเบาเลี้ยงผีบ่เมื่อวานนี่แม่
ก่อนก่อนสินอนเว้ากันเรื่องผี
เออแม่ดวงเว้าให้ฟังว่าอีหยังก่อโศกนาเฮียนนั่นเป็นจังไดก็เว้าให้ฟังแม่พอสินี่ว่าผีลูกขานี่
แต่กี้น่ะมันหม้องหน้าบ้านมันเป็นโศกเนาะ
อืม
แต่กี้มันสิมีผีเด็กน้อย
อืมที่ว่าประตูผีน่ะแม่นบ่
แม่น บ่ตัวนั้นเป็นเป็นประตูของปู่
อืม
ปู่สังฆราชอยู่บ้าน
อืม
มันมันมันสิมีทางลงไปทางอนามัยนะ
เออ
ทางเส้นนั้นเป็นทางเพิ่นเที่ยว เพราะว่าโรงเรียนนั่นก็สิเป็นวัดเก่า เพิ่นเพิ่นย้ายวัดออกมาเป็นโรงเรียน
เดี๋ยวจึงมาอะไรวะ
อืม
สิมีคนเห็นหลายแถวนั้น
เพิ่นย้ายวัดออกเป็นโรงเรียนบ้านเพิ่นได้เฮ็ดกำแพงบ่แม่
เพิ่นเฮ็ดกำแพงเป็นโรงเรียน
เออ
อนามัยเพิ่นก็เลยล้อมกำแพงเข้า
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็จงเป็นเป็นปล่องทางให้ ให้ปู่เที่ยวนะ
ให้ผีเที่ยว
ให้ผีเที่ยวอยู่บ้านเพิ่นเอิ้นปู่สังฆราช
โอ้เพิ่นเอิ้นปู่สังฆราชเนาะ
เวลาสิมีบุญมีงานหยังต้องไปอันนั้นเพิ่นไปไหว้ไปเซ่นเพิ่นก่อน
อืม
ก็เลยเว้ากันเว้ากันไปกันมาไปนอนแล้วนอนก็บ่หลับ
อืม
แวบไปสิสิหลับ สิหลับ อั่นไปแล้วคือจั่งมี มีมือมาลูบขาจั่งซี้
เอ้า
มาบ่ายบ่ครับมา
บ่
อยู่
มาว่าลูก
ลูบไปจั่งซี้
โอ้มารูป
เอ้าบ่แม่นอันเว้า ตอนนั้นเดิที่ที่ว่าอัน เขามุมโรงเรียนน่ะ ที่แม่ว่าผียื่นมือย่าออกมาน่ะ
ยื่นมือยาวออกมา
บ่แม่นผู้นั้นมาลูบขาซะบ่เอาเว้าฟังแม่นยื่นมือจังใด
อั่น ตอนนั้นก็ยังยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ
เราเว้าฟังเมื่อคืนน่ะ อืม
พากันยามมื้อแลงมาฝนสิตกจั่งซี้พากันแล่นไปเก็บบักม่วงอยู่โรงเรียน แล่นเข้าไปแล้วมันสิมีอาคาร อาคารเขาสิเห็นเป็นมือ
อืม
เหล่ลงมาจากหน้าต่าง
เอาแม่นาคตัวไหนงั้นนะ
อืมมาเก็บบักม่วง
แบบแม่นาคเลยใช่ไหมครับ
เหล่ออกมาให้เบิ่งให้เห็นซื่อซื่อบ่เก็บหยัง
เออนั่นน่ะ
อืมอันนี้เห็นเลยไหมครับแม่
เห็น
เห็นกังเว้น้
โอ
กลางใกล้สิค่ำนี่ล่ะประมาณห้าโมงแลงหกโมงแลงนี่ล่ะ
ฝนกำลังตกนั่นนะ
ฝนกำลังสิตกนั่น
อืม
เลยพากันซาซุนน่ะพากันย้านบ่ค่อยได้ไปเก็บบักม่วงบัดนี้
ซาเบิดบ้านเลย
ซาเบิดบ้าน
บ่แม่นผู้นี้ติมาลูบขา ส่งมือจากกูบนมาอุดร
โอ้มาลูบขาเมื่อคืนบ่แม่
นำมาบ่
เออนำซั่นตัว
คืนนี้นอนกำลังสิอันนั้นก็บ่หลับเดะ
อืม
ห่มผ้าห่มเข้าไปคือจั่งมือสองมือมาลูบไปจั่งซี้วาบ
อืม
ไม่ใช่
วาบไปโลดนะ
ไม่ใช่
เป็นมือคน
วิญญาณของคุณพ่อที่เสียไปหรือเปล่าครับแม่
ก็บ่รู้คือกัน
เพราะแกตามมาหรือเปล่าเพราะแกมาบอกเลขบ่อย
อืม
แม่น
ว่าเป็นตาย้านแต่ว่า
ๆ เอ้าก็คือแกแกจะมาบอกเลขแม่เป็น
เพิ่น เลา
ครับ
ประจำนะครับ
อืม
เลาสิวนเวียนอยู่นี่นะ
เออ
อืมมาบอกเลขประจำ
เวลามีเรื่องมีหยังนี่เลาสิ
ครับ
สิฝันเห็นเลาประจำ เอ้า สุดมาตอนนั้นเนาะ
อืม
นอนอยู่ผ้าห่มปก สุมผ้าห่มไว้กำลังหลับไปเงื้อผ้าห่มขึ้น
อืม
สิเข้าในผ้าห่ม
ผีน่ะ
ก็เลยร้องดิ้นตายไป
ผีเท่าพ่อน่ะ
แม่น
อ๋อเราตายไปแล้ววะเนี่ย
สูตรนั้นเชื่ออีหลีสูตรนั้น
เห็นแต่ยกของห่มเลยบ่แม่
ก็เป็นฝันนี่ล่ะ
อือ
แต่ว่ากำลังนอนกำลังหลับตาลง
เออฝันบ่คือฝัน
อิหยังคือไปฝันไว้ว่า
อืม
หมุนเข้าในผ้าห่มห้องดิ้นตายเขาได้ปุเอากัน
อืม
ก็เลยเชื่อว่าเราอยู่นี่
ครับ
อืม
ว่าเราอยู่นำ
ตามมาตลอดติ
ผีรูปค่ะ
ตามมาตลอด
อายุเท่าใดล่ะคะแม่ดวง
อายุปีนี้ก็ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดฝันเห็นเท่าพ่อบ่งวดนี่
ฝันขึ้นก่อนๆนั่นล่ะ
อืมฝันว่าจังได
ฝันขึ้นก่อนๆฝันว่า มีคนมาบอกว่าผัวเจ้ากินเหล้าเมานอนอยู่ข้างทางไปเอาแน่ว่าซั่น
อืม
ก็เลย เอารถบ้านเราเอิ้นรถสุกเนาะ
ครับ
อืม
แต่หันเป็นไม้เป็นไม้แต่สมัยเก่าๆนั่น
เอาไปใส่เอาบ่
สิไปโย่เอา <laughs> สิไปซุกเอา
จะไปอยู่เอาผัว
ก็เลยโย่ไปหาไสก็บ่เห็นหาไสก็บ่เห็น เห็นผู้หนึ่งนอนอยู่ข้างทางก็เลยไปดึงเขาเจ้าเข้าโฮมเห็นผัวข่อยบ่บ่แล้วว่าก็เลยพากันลบมากับลูกมาเว้ากันนั่งเว้ากันสิเป็นอุโมงค์คืออุโมงค์ดินนี่ล่ะ เข้าไปอยู่ในหันแล้วสิไปไสหึว่า หาไสก็บ่เห็นบ้านนี้ก็เลยนั่งขึ้นไปขึ้นมาโอ้ยเราตายแล้วว่าซั่นเราตายแล้วตัวว่าซั่นแล้วเป็นหยังนอจังตายเบิ่งเขาขึ้นเบิ่งก่อนว่าขึ้นไปเบิ่งขึ้นมาจักแล้วจักแล้ววะรถชนกันวะเราตายไปแล้วหลายปีแล้วรถชนกันว่าซั่นก็เลยหูเมื่อขึ้นมา แต่ว่าเมื่อคืนเป็นคือมือรวมเนี่ยวาบไป
แสดงพ่อแกแหละครับนะ
อายุเราเท่าไหร่
เนาะ
ซ้ำกันนี่ล่ะ
เท่าไหร่สี่เก้าห้าสิบแล้วบ่
อั่น ตอนเลาตายนั่นอายุประมาณห้าสิบเนาะ
อืมสี่เก้าย่างห้าสิบบ่
สี่สิบเก้าเฮาเข้าห้าสิบนี่ล่ะคันคันฝันเห็นเลายามใดมันสิเลขตัวนี้นะ
ครับ
อืม
ตัวไหนครับ
ห้าสิบ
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 แม่น
เอาฝันเห็นกี่คืนซ้อนครับแม่ ฝันเห็นพ่อแกเนี่ย
สองคืน
โอ้ฝันเห็นสองคืนเลยเหรอครับ
คืนคืนหนึ่งนั่นก็ฝันว่าสินึ่งข้าวให้ไปให้เลากินนึ่งไปนึ่งมาบัดบัดสิเอาข้าวออกแล้วเป็นใบไม้
อืม
ก็เป็นใบไม้ก็เลยว่าโอ้ยเราคือสิได้กินวะเฮ็ดจั่งใดน้อวะคิดไปคิดมาโอ้ยเราตายแล้ว
อืม
เราตายแล้วตัวเราคันแม่นนึ่งเมื่อเราก็บ่ได้กินดอก
อืม
ว่าซั่นในฝันน่ะ
ก็คือว่าแม่จะได้โชคจากคุณพ่อนี่เป็นประจำ
แม่น
งวดที่แล้วถูกเท่าไหร่แม่
สองหมื่น
อืม ถ้าคุณพ่อมาหานี่ก็คือว่าจะได้โชคเลย
แม่น
แต่รอบนี้คือฝันสองรอบฝันสองคืนซ้อน
ฝันสองรอบ แต่ว่าเมื่อคืนก็ฝันอยู่นะ
เอา
หลังจากนั้นไปแล้วก่อนสิแจ้งก็ฝันอยู่
ครับ ฝันเห็นพ่อนี่แหละครับ
ฝันว่า ฝันว่าสิไปทำงานภาคใต้
อืม
ร้อยลูกไปสิไปทำงาน แต่งเอาของอิหยังไปแล้ว ไปนั่งอยู่บขสนั่งไปนั่งมาแล้วพ่อคนอยู่บ้านสองคนมา เอ้าจะสิไปไสว่าซั่นข้อยสิไปทำงานข้อยสิไปใต้พุ่นเด้อข้อยสิไปทำงานบอกลูกข้อยแหน่ข้อยสิไปซื้อที่จักแปลงหนึ่งพอได้ปลูกเรือนปลูกอันที่อยู่ที่เช่าข้อยสิไปอยู่พุ่นว่าซั่นบอกหมู่นะเออเมื่อขึ้นมาเมื่อคืน
อืม
เป็นนอนบ่หลับเนาะได้กิ่งไปหาหมู่แล้ว
อืม
<laughs> นอนอยู่ไกลๆหมู่ขึ้นไปขึ้นมากิ่งไปหาหมู่
อืม
อ่าเป็นหยังมาหมู่สิบ่เห็นว่าซั่น
ก็คือผีมาลูบขา
แม่น
แม่คิดว่าเป็นใครครับผม
ก็เมื่อคืนเว้ากันเรื่องผีเนาะ
ครับ
ก็ตอนนี้สิบ่คิดว่าเป็นพ่อดอก
อืม
อืม
สิคิดว่าสิมีอันนั้นอยู่ในบ้านหั้นล่ะ
เจ้าที่
เจ้า
อืม
เจ้าที่เจ้าหยังอยู่แถวบ้านนั่นน่ะ
ที่ บ้านเลขที่เท่าไหร่
คิดว่า หนึ่งสี่เก้า
ก็คือยังไม่หลับใช่ไหมแม่ ตอนนั้นน่ะ
ยัง
จะฝันก็ไม่ใช่เนาะ
บ่
อืม
บ่หลับนอนบ่หลับเลยจนตีสี่จั่งหลับไป
โอ้ ก็เลยรีบย้ายที่นอนใหม่
ใหญ่ที่
เราเลี้ยงผีหรือว่าสิเป็นผีอยู่อั่นผีแขนยาวบ่
อืม แต่ว่าไม่ได้คิดหลายนะแม่เนาะ
ยื่นแขนมาบ่
บ่บ่ได้คิดหยังเลย
โอ้
ผีแขนยาวเว้ย
ก็เลยเว้ากันมื้อนี้เป็นแปลกแปลกเป็นหยังจั่งบ่หลับวะ
เบิ่งมันนะสิ
อืมมีแนวต้อง
ก็บ่ได้คิดอิหยังวะ
อืม
หรือสิมีหยังบ่ว่าก็บ่ได้คิดอิหยังมันคือนอนบ่หลับวะ
อืม
เจอผีลูกค้าเลย
อายุก็ห้าสิบแปดปีเรื่องผีได้ว่าผีบ่นอว่านเนาะ
อือเว้ากันว่ามีผู้หนึ่งว่าเห็น แม่ก็เลยว่าแม่บ่เคยเห็นได้ยินแต่เสียง เคยได้ยินแต่เสียงแต่บ่เคยเห็นว่า
ได้ยินเสียงผีบ่
ได้ยินบ่ทันหลับคือกันตัวนี้ เรื่องเรื่องจริงนี่ล่ะตัวนี้บ่ทันหลับ
ไม่ให้รับ
ว่าว่าเจ้า
เชื่อเลยใช่ไหมทีนี้
เจ้าของบ่เคยเห็นผีผีก็เลยมาเฮ็ดให้เห็นเมื่อคืนมาลูบขาสองข้างเลยเตะ
เออ
สองข้างเลย
อย่าตามหาผีก็จังว่ามาอีหลี
วืบ วืบไป
อืม
อื้อแปลกแปลกมันบ่แม่นลมก็บ่แม่น
ครับ
ตัวเลขอยู่นี่แม่ดวงตัวมากกว่าครับ มากตัวใดครับ
มักห้าศูนย์
มักห้าศูนย์ชอบห้าศูนย์ที่สุดนะครับ
แม่ดวงมักตัวใดก่อนครับ
มักห้าศูนย์
อืมมาค่าศูนย์เป็นพิเศษเนาะแม่
โอเค
ศูนย์สามก็เอาไปกินแล้วว่าหั้น
อืม งวดที่แล้วเท่าไหร่นะ
เหลือห้าศูนย์
งวดที่แล้วถูกเท่าไหร่นะแม่
สองหมื่น
โอ้โห
วันนี้ไม่แน่ดิเนาะ
ครับ
ผีมาลูบขาแล้ว
อืม
งวดนี้ลงทุนเท่าใดแล้วคุณแม่ที่ได้นี่
บ่ทันได้ไปอยู่
ไม่ได้ไป
โอ้โห
มันยังยังยากทางบ้านอยู่บ่ทันได้ไป
อืม
ครับ
แม่ดวงหมุนทางนี้จักหน้อยแน่นี่หมุนนิดนึงครับเอาจึกแป๊บเดียว โอเคครับเด้พี่น้องแคปหน้าจอครับ โอเคครับ
ไปเนาะ
ครับ
อ่าก็ขอบคุณแม่ดวงหลายๆครับ ขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
นี่ก็เป็นเลข.